สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะมาเล่นเกมแบบก็ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้หนูตั้งใจจะเล่นให้ได้สี่สิบกว่าวันนะคะ โอเคมาหนูก็แบบ จะเล่าเรื่องนะคะวันนี้หนูก็จะไม่มาพูดถึงอะไรสักอย่างเลยหนูจะมาเล่าเรื่อง คือพรุ่งนี้นะคะหนูจะไปตึกวิทยาศาสตร์อ่าทุกคนอาจจะเคยไปนะคะ อันนี้ขอเอ่ยชื่อนะคะ ตึกลูกเต๋าแล้วก็พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์พระรามเก้านะคะ คือแล้วแบบหนูอยากไปมากแล้วใครเป็นบ้าง คือเวลาไปทัศนศึกษาทุกคน คือแบบ เขาชอบให้ไปตึกลูกเต๋าแล้วหนูชอบนะเพราะว่าหนูชอบเดินเล่นแล้วแอร์เย็นมากแล้วแบบเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยแล้วแบบ เดินเล่นแล้วก็แบบเล่นอะไรสักอย่างมันจะมีอะไรให้เล่นเยอะมาก แต่ว่าบางครั้งมันก็แบบ แบบวิทยาศาสตร์มากเกินไปแล้วทำให้เราน่าเบื่อแต่ว่า มันก็มีหลายอย่างที่แบบมันไม่น่าเบื่อไงเออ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 แล้วพรุ่งนี้หนูจะไปนะคะ และทุกคนคือใครอยากเห็นหนูต่อเล็บบ้างอย่าลืมหนูจะไปซื้อเล็บมาต่อนะคะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายคลิปให้ดูระหว่างต่อเล็บนะคะ แบบหนูไม่ได้ไปต่อกับร้านนะคะ หนูก็ แบบว่า ซื้อมาต่อเอง อันนี้ก็คือหนูกำลังไปหาเด็กนะคะ หาเด็กในแมปนะ อันนี้คือในแมป แล้วคือหนูตั้งใจว่าหนูอ่ะจะหาเด็กให้ครบ อ่า มีกี่คนนะ สี่คน หนูตั้งใจจะหาให้ครบสี่คนในวันหนึ่ง ในแบบหลายๆวัน เออ วันหนึ่งหนึ่งคนอะไรเงี้ย คือแบบหนูไม่รู้ว่าหนูจะทำได้หรือเปล่านะ ทุกคนต้องดูให้จบนะว่าหนูจะทำได้หรือเปล่า แต่หนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เออ ก็คือ อันนี้ก็คือหนูมีเวลาเล่นเยอะมาก หนูก็เลยแบบเล่นนานหน่อย อันนี้คือหนูเล่นกับใครไม่รู้นะ เขาเป็นคนต่างชาติทุกคน อ่ะ อันนี้หนูก็ไปเปลี่ยนชุดมาตามน้องปลาหมึกนะ คือแบบไล่คาถาแต่งตัวตามแล้วจะหาได้ เออ แล้วอุ้ยเราหาเจอแล้ว แล้วเราก็มายิงยิงยิงเลย เออ คือแบบหนูรู้สึกว่าการที่เราเล่นไปเรื่อยๆมันทำให้เราแบบเก่งขึ้นอะแบบรู้สึกมีความสุขอะคือหนูสามารถเล่นกับใครก็ไม่รู้ได้แล้วแบบได้หลายวันนะ อันนี้คือหนูอยากจะเล่นแบบได้สักแบบห้าสิบวันอะไรเงี้ย เออ อยากเล่นได้ประมาณนี้ ต้นคลิปพูดว่าสี่สิบวัน แต่คืออันนี้ขอไฟสูงหน่อย เออ อะไรเงี้ย แล้วหนูอยากจะเจอลัทธิแบบที่มันเป็นลูกตุ้ม อันนี้หนูก็เปลี่ยนชุดมาเป็นปลาหมึกสีเหลืองแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นการไล่คาถา อ่าหนูก็เดินไปเดินไปเดินอ้อมไปเดินอ้อมมาอะไรเงี้ย เออ แล้วแบบมันจะตามหนูทำไมอะหมาป่าอัลฟาหนูไม่ชอบเลยใครไม่ชอบเหมือนหนูว่าแบบ คือคลิปที่แล้วคือแบบ คือแบบโอ้ยคลิปที่แล้วหนูเล่นกับน้องๆอะหนูก็ตายเพราะหมาป่าอัลฟานี่ แล้วหนูมาถึง หนูก็ฆ่าหมีเลยนะสองตัวเฮ้ยหนูฆ่าได้อันนี้สามคนแล้วนะหนูได้ขวานแดงละอะ สามคนแล้วนะที่หนูมาช่วยสามคนแล้วนะ คือแบบหนูรู้สึกมีความสุขมากกับการที่หนูแบบไต่เลเวลหนูสามารถเล่นได้แบบอ๋อว้าวว้าวว้าวอันนี้หนูก็ต่อยกับ <laughs> ต่อยกับลัทธินะทุกคนแบบเออหนูก็สร้างเตียงและแบบ หนูก็เอาเชื้อเพลิงมาใส่นะคะแล้วก็กระโดดให้เพื่อนอันนี้หนูก็เปลี่ยนเป็นชุดโคอาล่านะเพราะว่าเด็กคนต่อไปเป็นโคอาล่าและหนูกำลังจะไปหาเด็กซึ่งหนูก็เอาหนังหมาป่าไปให้ อ่าไอคนนี้ก่อนแล้วหนูก็กำลังจะเดินไปหาเด็กคือเนี่ยคือหนูเดินไปหาเด็กแล้วทุกคนคือมันพีคมากเพราะว่าหนูเดินไปแล้วใช่ไหมหนูก็เดิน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 เก็บกระสุนไปบ้างอะไรบ้างอะ คือแบบมันมีกำแพงกั้นก็คือหนูต้องคือหนูต้องเติมไฟให้ได้หกก่อนหนูก็เลยแบบเออเออก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาแล้วทุกคนก็มาลุ้นนะว่าหนูจะเติมไฟได้หกหรือเปล่ายันจบอะเออหนูก็มาเก็บของเก็บของอ่ะเออแล้วก็เดินกลับบ้านแล้วคือแบบ เออแล้วก็เดินกลับบ้านเลยแบบชิลๆอะไรอย่างงี้ วิ่งกลับบ้านแล้วก็กระโดดให้เพื่อนดองแดงดองแดง <laughs> แล้วก็เอาของใส่นะคะแล้วก็เอาของใส่คืองงมากหนูตัดตั้งแต่ก่อนไปแล้วแบบเพื่อนยังไม่ใส่เลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็แบบเอาเทียนไปใส่นะคะก็คือเช้าพอดีอะโอ้โหไม่มีโอกาสได้ทีออทีเลยอะโอ้ แล้วหนูก็เลยหาเทียนใส่แต่ว่าไม่ใส่แล้วหนูถอดทิ้งเลยแบบแล้วหนูก็เปิดกล่องได้ของเกลือมากเลยพายุหิมะอีกแล้วหนูรำคาญมากเลยพายุหิมะจะกลับมาทำไมอ่ะเออเนาะคือแบบใครรำคาญเหมือนหนูว่าพายุหิมะเนี่ย คือไม่ไหวแหละก็เลยเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าเห็นว่าเพื่อนอ่ะยังไม่มีขวานดีเลยเราก็เลยใจดีนะคะเมื่อกี้เราเปิดกล่องได้ขวานดีก็วิ่งดองแดงดองแดงกลับมาบ้านเพื่อขวานดีไปให้เพื่อนเอออันนี้ หนูขี้เกียจพากแหละขอเล่าต่อเรื่องพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ใครมีแบบใครมีเรื่องเล่าของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์บ้างใครแบบเวลาไปทัศนศึกษามีเรื่องเล่าบ้างหนูมีนะวันนั้นอะหนูไปทัศนศึกษาตอนป สามหรืออะไรสักอย่างนี่แหละไปทัศนศึกษาแล้วทีนี้หนูก็ไปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนั่นแหละ แล้วคือหนูก็งงมากคือตอนนั้นอะแล้วหนูเข้าห้องน้ำใช่ไหม คือแบบทุกคนหายไปหมดเลยอันนี้หนูไม่เล่าให้ใครฟังเลยนะอันนี้ไม่เล่าให้พ่อกับแม่ฟังเลยนะเพราะหนูกลับบ้านมาหนูลืมทุกคนหายไปหมดเลยแล้วหนูเพิ่งรู้ว่าทุกคนอ่ะเขาไปซื้อของเล่นกันแบบ ตรงในตึกนั่นแหละแบบข้างล่างตึกแล้วหนูก็แตกตื่นมากกำลังจะเดินไปแบบหาพี่พนักงานพี่แบบพี่ที่เขาพาทัวร์เออนั่นแหละ มันเดินไปเลยแล้วหนูก็เลยแบบงงมากแล้วหนูก็เห็นแบบเฮ้ยอันนั้นใช่ครูหนูหรือเปล่าเออดีนะหนูหาเจอไม่งั้นหนูวิ่งว่อนเลยนะทุกคนคือแบบใครมีแบบนี้บ้างแต่ว่า เวลาที่เราอะไปที่ตึกลูกเต๋าอะ เป็นไหมหนูไม่อยากกลับบ้านไม่รู้เป็นอะไรเป็นบ้าหรือเปล่าไม่รู้อันนี้คือหนูก็ต่อยกับไอ้ลัทธิอีกแล้วนะเออเออเออแล้วหนูก็กระโดดไปมา <laughs> ฮ่าหัว คือแบบใครคือช่วงนี้หนูไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์โดนแบนหนูอยากเล่นกับ น้องๆพี่ๆที่เขาแบบที่เขาจะเล่นกับหนูหนูอยากเล่นนะ ไม่ใช่ว่าหนูอ่ะไม่อยากเล่นนะหนูอยากเล่นแต่ว่าหนูเล่นไม่ได้อ่ะ หนูเล่นไม่ได้อะทุกคนอ่ะอันนี้หนูก็มาเก็บเหล็กแบบชำๆเก็บเหล็กชำๆอ่ะนะ เออ หนูก็เก็บเหล็กเลยเก็บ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  เก็บเก็บเก็บแล้วก็มีถังน้ำมันแล้วหนูก็เก็บอีกแล้วหนูก็ปล่อยถังน้ำมันทิ้งทำไมก็ไม่รู้ โอ้แล้วหนูก็จะโดนฆ่าตายแล้วก็แบบสับสับ สับไฟน่ะนะก็แบบก็เออหนูก็เอามาตัดไม้อ่ะนะเออแบบหนูขี้เกียจพักแล้วตอนเนี้ยคือแบบไม่ไหวแล้ว แล้วหนูก็พยายามคุยกับเพื่อนนะเพราะว่าหนูจำไม่ได้หนูไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นคนประเทศอะไรหนูก็เลยคุยเป็นภาษาไทยหนูนึกว่าเพื่อนอะพิมพ์เล่นๆสรุปเพื่อนเป็นคนประเทศอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นแบบต่างชาติหนูก็เลยงงมากอะไรเนี่ย <laughs> หนูก็ เออ <laughs> แล้วหนูก็พยายามคุยกับเขาเป็นภาษาไทยนะอืมแล้วหนูก็เปลี่ยนชุดให้กลายเป็นชุดธรรมดา แล้วคือแบบรำคาญพายุหิมะจริงคือเป็นอะไรยะ คือแบบมันดับมั่นน่ะมันดับมั่นเรา เออ แล้วหนูก็ไม่รู้หนูจะทำอะไรหนูก็เลยเดินกินพริกไปเรื่อยๆเลยล่ะเออไม่รู้จะทำอะไรอ่ะจริงคือแบบ โอ้ยจะกลับมาทำไมเออหนูก็เลยอยู่นิ่งๆเลยเพราะว่า อี มันคือตัวอะไรนะนกอ่ะมันถ้าเราอยู่นิ่งๆมันจะไม่เห็นเราแล้วคือพีคมากอีหมาป่าอัลฟามันเกิดในบ้านโอ้โหแล้วหนูก็เลยต้องวิ่งหนีนกแล้วแบบ โอ้โหสุดยอด แบบโชคโคตรร้ายอ่ะทุกคนอ่ะหนูก็มาเก็บเหล็กแล้วเปิดหีบอะไรอย่างงี้เออเห็นเพื่อนว่าไม่มีเพื่อนไม่มีกระสอบดีเราก็เอากระสอบดีมาให้เพื่อนเป็นยังไงเป็นยังไง เออแล้วก็พายุหิมะอีกแล้วแล้วก็เปลี่ยนชุดให้กลายเป็นเฟรรี่ เออเออมาตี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 ต่อยกับลัทธิอีกแล้วต่อยกับลัทธิอีกแล้วอ่ะมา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 ดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับมาดีมาดีเอาสรุปตายจบ